ละว่าสาธุเดอผู้ขาพอผมยงนี้ได้สิ่งขอข่าวดอกวอนขาน เอิ้นใส่ดวงวิญญาณผู้พันตายนอไปแล้วขอให้วิญญาณเกลได้ยินเสียงเอิ้นไปใส่แม่อยู่ใกล้อยู่ไกลได้ยินเดินในดวนมา ดวงวิญญาณยังบ่ไปป่าตาเลยลงป่านอเขาเขียว อยู่น้ำนาน้ำตอนให้ดวนมาได้ยินเอินอย่ามัวเพิดไปน้ำจุ่มน้ำซุ้มเขียวมาโอยมาไว้ในคอนนี่มาได้รับส่วนบุญ หรือเจ้ามัวตั้งแต่อุ่นบ่ยินกูเสียงค้าง จึงขอวานพระนายมส่งข่าวไปหาเจ้า บอกให้เขาไปไขอาทั้งประตูเปิดปองในเด้อคำเห็นทั้งของน้องสองข้างกองสิเดิน ให้ได้ยินเสียงผู้เอิ้นมารับส่วนของบุญ อย่าสินอนหลับไหลเปิดประตูไขอา ขอให้สมนางฝ่าป้าจุงแขนให้เจ้าผู้แลงมาหอดต้นแป้งแป้นขอให้เจ้าดันสีทางให้ยาสุลง ขันไม่มาส่งไว้เจ้าอย่าสนปากข้าเด้อแม่เด้อ ขันไม่มาส่งหัวหน้าเจ้าอย่าสนปากเขา ขันไม่มาหอดเราเจ้าอย่าลีเจ้าอย่าสอน โอ้ โอ้โอ้โอ้ยดา ขันไม่มาหอดแล้วอย่าไปลีดอกสอนไก่ สมมูน้องแล้วไอ้สมลูกหลานเอ็นม้วนลูกหญิงลูกชายเป็นนางลอยอยู่ทั้งที หรือผีเงื่อนบ่ไขอาทั้งประตูเปิดปองสันบ่คำก็เลยห้องเอียกเดินในผีบ้านเปิดปองไป เจ้าอย่าปิดปองไว้วิญญาณท่านสิมาหาให้เจ้ามาไปไว้มารับเอาเดี๋ยวนี้ เจ้าอย่าหนีไปลีทางไก่เพิ่นสิซาได้แม่เด้อมากินข้าวใบ ป่า มากินตอนศีลก่อนลูกหลานได้ดอกแดงน้ำ ว่าสาธุ สาธุเด้อโอ้โอ้ ดวงวิญญาณแม่นสิตกอยู่กำหาเหวสั้นก็ตามคอน ขอให้มาเอาบุญส่วนกุศลไปไว้ มาไว้ไว้เดี๋ยวนี้เวลามีสิเบิดก่อนเสียงสัญญาณหากเป็นของสีดังกองดอกกองมา ฟังเสียงมุงมุงของเถื่อที่เองดังมา เป็นสัญญาเสียงเตือนบอกให้ดวงวิญญาณหู เถื่อที่สองดังมาแล้วพญายมเพื่อเดินบอกเปิดเวลาเจ้าตอนนี้เอาบุญสั่งเจ้าตาเมือง ว่าที่ซ้ำเสียงของนำวิธีสาม ขอให้องค์อินทรามารับดวงวิญญาณเจ้า เอาขึ้นเมื่อถึงฟ้าถึงสวรรค์สันที่สี่ นั่นบ่แม่นเมืองผีเมืองนรกก็บ่ใช่ คือเมืองฟ้า ฝ่ายวิมานเสนสำราญ โอ้ยน้อโอ้ยน้อง โอ้ย ละนาง สาธุเด้อสัมภายาหกวันดาวดึงสัตว์พวกคุณพ่อคุณแม่ทำบุญมาดีก็ขอให้รับส่วนบุญ บุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้าบุญนำพาถึงสุขทุกสถาน บุญเป็นหลักถึงมรรคผลนิพพานขอบรรดา ขอกุศลผลกรรมที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนาพ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลาสมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเธอ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ได้เหมือนผู้คนมา ผู้ตายไปแล้วก็ได้ กุศล เอาคณะกรรมการ หาเงินมาเก็บบาทให้เก็บ ไม่สวรรค์ไม่ศรัทธาของเฮา